กล้องมามอง
สวัสดีครับ วันนี้ ด้วยความ ที่แฟนยืม เรียกว่าอะไรเงินไปยืมเงินไป
ยืมตังค์ ซื้ออาหารนะ
ซื้ออาหารแมว <laughs> ไม่รู้จะทวงคืนยังไงก็เลยให้แฟนมาเปิดแพ็ค อันนี้ผมเปิดก่อนหนึ่งแรก
เปิดบอลเปิดบอล
อัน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 บนเหรอ
อืม
อันบนเหรอ
อันเยอะบนมันเยอะไง
อ๋ออันบนมันเยอะ วนวนวน โอมนะมานะโมฮึบ
อือ
สีฟ้าอันหนึ่งเฮ้ยใช้ได้อยู่ เฮ้ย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 เปิดอันนี้ก่อน ม่วงม่วงม่วงเว้ยม่วงม่วง
เดี๋ยวว่าคุ้มไหมเนี่ยมีม่วงหนึ่งใบ
ไม่รู้อ่ะ โอ้
คุ้มไม่คุ้มอ่ะ
โอ้ได้ใช้แน่นอน
คุ้มไหมอ่ะ
คุ้มคุ้มอันนี้คุ้มอยู่
สิบมานาเลยเหรอ
สิบมานะอ่ะให้แฟนเปิดเอา
ลองดูดวงตัวเอง
ไอเอาอันล่างดิ
ทำไมอ่ะ
อันล่างก่อน
นะครับครับ
อันบนก็ได้อันบนอ่ะ
ครับ กดเปลี่ยนคะเนี่ย
เอาเร็วฮึบ ส่องก่อนอย่าเพิ่งกด
อืม
ไอ้มีฟ้าเว้ย เฮ้ย legend fuck
อ่าไม่เปิดยังไม่เปิด
fuck
เอาไหนก่อน
เอาอันม่วงก่อนม่วงก่อนเอ้ยฟ้าก่อนฟ้าก่อนเออ
ม่วง
Mana Addict โอเค legend ครับ
ไม่กดได้ไหม
legend ครับกดเลย หัวเขาให้ เย้แค่บัตรเมทเท้านอต ไม่ธรรมดา
ดีหรือไม่ดีเนี่ย
ดีดีอ่าเปิดต่อเปิดต่อ
อ่ะสรุปคือให้ฉันเปิดเลยเหรอ
เออเปิดไปเลย
เงียบเงียบเงียบปึ้ง
แม่งหลังไพ่อิชิตัน
ไม่มีอะไร
<laughs> เย็นๆเหมือนเย็นๆป่ะ
มีมีน้ำฟ้าฟ้ามา
เออโอ้ไม่ดีเลยไม่เป็นไร
โอ้ได้อันนั้นมาหนึ่งก็ดีละ
โอ้โอเคอยู่ได้ Build Master โอเคอยู่ถ้าไม่คิดอะไรมาก Ravenlord Assassin อย่าเพิ่ง Ravenlord Assassin stealth จ่ายเจ็ดตูดห้าแต่ stealth อันนี้เอาไว้บวกเยอะๆอ่ะเปิดต่อ เร็วหลังไพ่อิชิตัน เหมือนไหม โคตรเหมือนอ่ะ
เย็นเย็น
เออเหมือนเย็นๆอ่ะ
ปึ้ง
ช้าๆช้าๆค่อยๆดูทีละใบ
ไม่มีฮะรอบนี้
เออไม่มีเลยเว้ย เออมีฟ้าใบหนึ่งโอเคไป อ่ะเปิดไปเลยฟ้าไม่ตื่นเต้นขนาดนั้นแหม อัปเกรด ย่อยเอาเอาไปย่อย
เปิดกลางหน่อยนึง
อ่าเปิดเปิด สลับดวงสลับดวง
บึ้งเหมือนระเบิดเลย
อ่ะ
ฟ้าหนึ่ง
เปิดปะ
เออไม่มีอะไร
ไม่เป็นไร ซ้าย เออ ดีมโอ้ ใช้ได้อยู่ อาแมน ย่อยเอา
ใช้ได้แต่ย่อยเอาอยู่
ย่อยนะเก็บไปย่อย ได้สีฟ้าก็โอเคย่อย
ซียู
ฮึบ เฮ้ย มาแล้วหนึ่งอันเฮ้ย
โอ้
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 ย โอ้ย
เอ้ยฟรีอ่ะ
นั่งไม่ธรรมดา
ฟรีอ่ะอ่ะเอานี้ก่อน
อ่านี่ก่อน
อ่ะ
ไอ้สีฟ้าเปิดไปเลยไม่ตื่นเต้นหรอก โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ Keeper of Group เออ ว่าจะทำ deck Druid อยู่พอดี ใช้ได้ คอบบ้าเดี๋ยวย่อยเอา สีม่วงอันนี้คือ
ไม่ดีใช่ไหม
Kidnapper ย่อยต้องย่อย
อ้าวไม่ค่อยดีอ่ะ
ไม่เป็นไรย่อยได้ ได้ม่วงก็ยังย่อยได้
นี่ไม่มีอันไหนที่มันจะ
อ่ะ เปิดไป เฮ้ย มีม่วงแน่นอนจังหวะนี้
ไม่มีอ่ะเออฟ้า
เอ้ย มีฟ้าเว้ย
เฮ้ยมีทุกแพ็คเลยเหรอโอ้ย้มีจริงๆด้วยว่ะ
โอ ย เอ้ย ไม่ธรรมดา
นี่มีมีฟ้าเกือบทุกแพ็คเลย นะ
แค่เกือบ
เฮ้ยทุกแพ็คนี่มีฟ้าทุกแพ็คแล้วมีทองด้วย
อ๋อเหรอ เอาม่วงไปฮึบ ไฟโซบาร์โอเคโอเค
สิบ
โอเค ไม่เป็นไร มันยังย่อยได้ ถ้าไม่ได้ใช้ก็ยังย่อยได้ อันสุดท้ายแล้ว
ถ้าอันนี้ไม่มีม่วงนะก็ถือว่า
มันต้องมีเหลืองเว้ย
เหลืองเอาไปแล้วไง
อันนี้มีม่วง น่าจะมีม่วง
ทำไมอ่ะ
เดาเอา ไม่มีเลย
มีฟ้า
ไม่มีเลยเว้ย
เฮ้ยอย่างน้อยมันก็มีฟ้าทุกแพ็คอะ
มันมีฟ้าทุกแพ็คอยู่แล้วมั้ง
อ้าวเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ทำไมการ์ดมันสีทองอะ
เออ การ์ดทอง การ์ดเทพ เอาไปย่อยเอา Alarm Bot นี่ต้องย่อยอย่างแรง เค
จบแล้ว
จบแล้ว หมดแล้ว บ๊ายบาย
ถือว่า